สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอกับน้องหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็น้องหอมจะพา ทุกคนไปทำข้าวต้มกล้วยนะคะข้าวต้มกล้วยภาษาไทยก็เรียกว่าข้าวต้มกล้วยนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็ข้าวต้มกล้วยเหมือนกันค่ะสองแบบสองภาษานี่คือเหมือนกันนะคะ มันเป็นข้าวต้มกล้วยของไทยใหญ่นะคะ จะออกมาเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็ ข้าวต้มกล้วยนี่นะคะน้องหอมไม่เคยทำเลยตั้งแต่เกิดมาเป็นคนเคยกินอย่างเดียวค่ะ แต่ไม่เคยทำเมื่อกี้เพิ่งโทรหาแม่ว่าแม่คะข้าวต้มกล้วยทำยังไง แล้วก็แม่ก็บอกสูตรมันมานะคะ แล้วก็น้องหอมจะลองไปทำดูค่ะ ค่ะไปดูกันค่ะว่าจะออกเป็นยังไง รักก็คือรัก ร้องก็คือร้อง กับชามชาวประมงได้สไลด์ เราไม่เป็นแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็กำลังลงมานะคะก็มาถึงห้องครัวแล้วนะคะ น้องหอมจะมาดูว่าในตู้เย็นน้องหอมมีตองอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้น้องหอมเพิ่งนึกออกว่า จะทำข้าวต้มกล้วยลืมตอง แต่ว่าตองเอาคือวันนั้นน่ะ พี่อุทัยนะคะ เป็นคนอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ เขาทำอะไรนะ เขาทำเนื้อส้ม เนื้อส้มก็คือแหนมนะคะ ค่ะ เนื้อส้มภาษาไทยสอนไปในตัวเลยเนาะ เนื้อส้ม เป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ เนื้อส้มเป็นภาษาไทยใหญ่ เนื้อส้มนี่น่าจะภาษาไทยก็น่าจะได้อยู่นะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเรียกว่าแหนมนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไม่เสียเวลาเรามาดูกันค่ะว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่า แทนแทนมีอะไรบ้าง โอ้โห ตู้เย็นรกมาก เดี๋ยวมาดูว่ามันมีไหม อ้าย ดูสิ มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย มันจะใช้ได้ไหมเนี่ยทุกคน คือ เลอะจริงๆ มันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวน้องหอมขออนุญาตดูก่อนนะคะ ยังไม่แน่ใจ น้องหอมว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่ทำเยอะเนาะ เราจะลองทำดูเดี๋ยว ก่อนน้องหอมจะไปหุมไฟนะคะ หุม ภาษาไทยใหญ่ก็หุมไพ่เนี่ยค่ะ ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรอะไป ไปจุดไฟอะไปแบบให้มันนิ่มนะคะ โอเค ก่อนเราจะไปทำแบบนั้นก็ <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจะไปทำแบบนั้นก็เราก็ต้องเช็ดก่อนค่ะ เช็ดข้างหน้าข้างหลังให้มันสะอาดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป หุมไฟเนาะ น้องหอมก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ไม่รู้ว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ คือน้องหอมโตแล้วก็ต้องหัดทำบ้างนะคะ <laughs> เราต้องหัดทำบ้าง เช็ดแบบนี้นะคะ อันนี้คือน้องหอมจำได้ตอนน้องหอมอยู่กับยาย เขาชอบทำข้าวมุ้นห่อกัน น้องหอมก็ เห็นเขาเช็ดกันแบบนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ไข่ตกจื้อ ใครพูดถึงชื่อน้องหอมเนี่ย แบบนี้นะคะ ถ้าเมื่อกี้น้องหอมพูดไม่ค่อยเป็นนะคะ เขาทำแบบนี้กันให้ตองมันนิ่มนะคะ ถ้าน้องหอมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน พอดีน้องหอมก็เพิ่งหัดพูดภาษาไทยค่ะ โอเคเนาะ ปกติน้องหอมก็จะพูดภาษาไทยใหญ่ แต่ภาษาไทยใหญ่นะคะ น้องหอมอยากให้ คนไทยรู้ นี่นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วมันก็จะนิ่มๆแบบนี้ อุ้ยร้อน แบบนี้นะคะ แล้วก็มาวางไว้ นี่ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหมด ถ้ามันร้อนมันก็จะลามอย่างนี้ มันก็จะนิ่มนะ ถ้ามันได้แล้วมันก็จะเป็นรอยแบบว่า ฝั่งนี้ชัดกว่าเนาะ รอยแบบเนี้ย รอยแบบนี้ ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาแกะกล้วยกันนะคะ เราจะมาแกะกล้วยกัน กล้วยเราก็ จะเป็นแบบนี้ แม่บอกว่ามันต้องเละๆนะ แล้วก็ปาดหัว ปาดหาง <laughs> เดี๋ยวเราแกะใส่ ในนี้ ขั้นตอนแรกก็ แกะกล้วยแล้วก็เตรียมตองเสร็จแล้วนะคะ น้องหอมไม่เคยทำจริงๆเลยนะคะเนี่ย คือไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นยังไงนะคะ รอติดตาม <laughs> รอชมกันนะคะ รอชมกันด้วย เขาเรียกว่า ชื่อของมันก็ คือข้าวต้มกล้วยของไทยใหญ่ ข้าวต้มกล้วยของไทยใหญ่นะคะ ถ้าใครอยากลองไปทำดูก็ไปทำดูกันได้เลยค่ะ จริงๆตองต้องเป็นสีเขียวนะ แต่ว่ามันไม่มีแล้วอ่ะ น้องหอมก็ต้องทำแล้วด้วย เดี๋ยวกล้วยมันจะเน่าเอา แล้วมันก็ ทำไงไม่ได้อ่ะ <laughs> เราจะทำกี่ห่อดีนะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ จะมาแม่บอกว่านะคะ <laughs> น้องหอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแม่บอกว่าให้บีบกล้วยให้มันแบบว่านิ่มๆนะ บีบกล้วยแบบนี้นะ บีบ อะไรติดไม่รู้ บีบแบบนี้ อย่าให้มันเละ โอ้ <laughs> กึ่ง แป๊บนึง บีบ อย่าให้มันแตกกันนะ แล้วก็ใส่ บีบแบบนี้เลยค่ะ บีบแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามารอตอนห่อมันนะคะ ขั้นตอนนี้น้องหอมก็จะมาเอาข้าวนะคะ ข้าวเหนียว นี่ค่ะข้าวเหนียว แม่บอกว่าไม่ต้องแช่ไม่ต้องล้างอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องแช่ไม่ต้องล้างเลย คลุกไปเลยค่ะ ข้าวสารมาแล้ว เมื่อกี้น้องหอมแอบไปเอาถั่วมานะคะ ขั้นตอนนี้น้องหอมก็ มี <laughs> บีบเสร็จแล้วนะคะ บีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหอมก็จะมาห่อเลยค่ะ จะมาห่อเลยเนาะ แม่บอกว่าให้ใส่ ให้เอากล้วยนี้นะคะ คลุกกับข้าวแบบนี้ คลุกแบบนี้นะ ดูได้ไหม คลุกกับข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็ เขาห่อไปทางไหนอะ แล้วก็ มาวางตรงนี้ แล้วก็ใส่ถั่ว เอากล้วยนี้นะคะคลุกใส่ในนี้เลย ใส่ในข้าวนี้เลยค่ะ แป๊บนึง อันนี้ แล้วก็ห่อเลยค่ะ ขั้นตอนห่อก็น้องหอมห่อไม่เป็นนะ แต่ว่าจะลองดู แม่บอกว่าไม่ต้องรัดแรง ห่ออย่างนี้
แล้วก็ ไม่ใช่เอานี้มา ก่อน ก็เอานี้ไป เอ้ยแตกไปนิดนึง
นี่ห่อเสร็จแล้ว ขั้นตอนห่อก็ไม่ยากเลยนะคะ เคยดูเฉยๆแต่ น้องหอมไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าประมาณนี้เนาะ เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เอาตองมา ตองมันไม่สวยอะ แป๊บนึง อุ้ย อันนี้ลืมใส่ถั่ว ลืมใส่ถั่วแป๊บนึง จะมาประกอบแบบนี้ค่ะ ประกอบกันแบบนี้นะคะ จริงๆถ้ามีตอกอ่ะ เขาเรียกภาษาไทยเรียกว่าอะไร น้องหอมก็ไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ว่าตอก เขาเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกน้องหอมด้วยนะคะ น้องหอมจะเอาหนังยาง น้องหอมจะเอาหนังยางรัดเอา นี่ค่ะ แล้วก็มาใส่ในอ่างเลยนะคะ ใส่ในอ่างเลย นี่ <laughs> ไม่สวยอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวน้องหอมจะให้ดู นี่ มีกี่ห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งมี2อันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า1ห่อ 2 3 4 4ห่อกับ1อัน 1 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำกัน เมื่อกี้น้องหอมไปเอาเปลือกกล้วยที่ทิ้งเมื่อกี้นะคะ <laughs> เอามาใส่คืนค่ะ เขาบอกว่าให้ใส่นะคะ แล้วก็ เอามาแช่น้ำค่ะ แช่น้ำเสร็จแล้วก็อันนี้ปิดนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนทำข้าวต้มกล้วยเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องรอพรุ่งนี้เราต้องแช่ไว้อีกสักคืนนึง แล้ววันพรุ่งนี้ค่อยมานึ่ง แล้วก็มันจะออกมาเป็นยังไง เรามารอดูกันนะคะ ตอนนี้น้องหอม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมเป็นคนนอนดึกเนาะ ก็เลยอยากกินข้าวต้มกล้วยพอดีก็เลย ลุกมาทำค่ะ โอเคค่ะ ถ้าไงก็น้องหอมขอไปนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะ Good night ค่ะ เราจะเล่าเพลงให้ฟังนิดนึงนะ ก่อนจะไปนอน เพลงไทยใหญ่นะคะ ใจทุกอย่างก็ไม่ อันลีเลอนางเยี่ยวหือใจเอ่ย โอเค บ๊ายบาย <laughs> ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ น้องหอมก็เพิ่งตื่นนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าที่เราแช่น้ำเมื่อวานมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ เอ้า ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันจะออกฟองๆนะคะทุกคน มัน ต้องต้มก่อนนะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเนาะ มันจะมีฟองแบบนี้ น่าจะไม่ต้องล้าง โอเค นึ่งกันนะคะ เราก็เอาน้ำใส่ใน นี้ ตั้งไฟค่ะ น้องหอมก็จะมาล้างอันนี้ให้เปียกๆก่อนนะคะ ล้างหน่อย ล้างเสร็จแล้วก็น้องหอมก็จะมาเอาตองเมื่อวานนะคะ แล้วก็มาใส่ในนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปวางที่หม้อเรานะคะ เราก็เอาที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาวางลง เสร็จแล้วก็ ข้าวต้มกล้วยค่ะ แล้วก็เอาข้าวต้มกล้วยมาวางใส่ในไหเรานะคะ น้องหอมไม่แน่ใจนะว่าเขาทำกันแบบนี้หรือเปล่า เรามารอดูกันว่ามันจะกินได้ไหมเนี่ย ก็เรารอดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง เราต้องรอให้มันสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ โอ้โห มันร้อนมากเลยค่ะ คุณผู้ชมขา ร้อนมากเลย แป๊บหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทำไมมันน่าเกลียดจังอะ แต่มันก็กินได้อยู่มั้ง ไม่รู้ว่ามันสุกหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวน้องหอมจะเอาออกชิ้นที่มันเล็กๆนะ จะเอาออกมาชิมดู ว้าย ร้อน เนี่ย โอ้ย ร้อนมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม นะคะ น้องหอมก็เอาออกมาดูชิ้นที่เหลืออันแรกนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามัน โอ๊ย ร้อนอะ ว่ามันได้หรือยัง ถ้ามันสุกแล้วก็เอาออกได้เลยนะคะ หอม หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้หอม ข้าวยังไม่ได้กินนะคะ ว้าว ดูนี่ ใช่กลิ่นมันอยู่นะ กลิ่นมันได้อยู่ แต่ว่าลองชิมดูข้างในดิ กล้วยมันไม่หวานนะทุกคน จริงๆถ้าเราใส่น้ำตาลก็โอเคนะ แต่ว่า กินหวานไม่ดีเนาะ ข้าวมันสุกอะ อันนี้ถูกแล้วนะถั่ว อร่อย อร่อย อันนี้เราชิมดูเฉยๆนะ ได้ละ เดี๋ยวเราต้องปรุงลงคือเป็น ภาษาไทยใหญ่นะคะ เราจะเอาลงอ่ะ เอาลงจากหม้อคือเสร็จแล้วไม่ทำแล้วอย่างเงี้ย ปิดไฟแล้วนะ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เราจะเอามาลงจากหม้อนะ แล้วเราก็เอามาใส่ในจานนะ นี่เสร็จแล้วแป๊บนึง
กดเดินไปค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อ
น่ากินมากเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับพอถึงว่าชิมเลยแม่ครับ
นี่นะคะก็เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็จะมาลองชิมดูนะคะว่า มันจะอร่อย มันสุกพอหรือยัง มันอร่อยไหม เนื้อ
เรามาแกะนี้
เรามาลองชิมดูกันนะคะ นี่ อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะ อร่อย หอม เดี๋ยวน้องหอมขอกินก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจน้องหอม ให้น้องหอมทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าพูดผิดตรงไหนหรือทำพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนค่ะ ถ้าใครอยากลองอยากทำอยากกิน ก็ลองไปทำดูกันได้นะ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะคะ เดี๋ยวถ้าเก่งจริงๆแล้วจะมาสอนอีกทีนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย